โอ้จากคลิปที่แล้วนี่ ย่างหน้ากากหมูนะครับเสียงตอบรับดีมากครับ แม่โทรมาด่าแม่โทรมาด่าเลยครับ <laughs> แกบอกโอ้โหตัวก็อ้วนจะเป็นหมูอยู่แล้วไปกินหน้ากากหมูอีก หัดกินพวกนึ่งพวกต้มบ้างเห็นออกทีไรนะก็มีแต่ทอดทั้งนั้นเลย คนดินแดงก็ไม่รู้จะว่าไงล่ะครับ เดี๋ยวคราวหน้าจะทำเมนูนึ่งกับต้มเอาใจแกบ้างนะครับเอาใจคุณแม่นะครับ เพราะแม่ก็
Okay. Yeah.
สวัสดีครับคนดินแดงครับ วันนี้อยู่ที่ประตูน้ำขอนแก่นนะฮะ ตอนแรกจะมาที่แมคโครครับจะมาซื้อของพวก ไปเสริมในร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับในร้านอาหารที่กำลังจะเปิดนะครับ ก็ พอดีผ่านมาตรงนี้ฮะเห็นป้ายประตูน้ำขอนแก่น ก็เลยแวะเข้ามาโอ้โหตอนแรกนึกว่าเล็กๆครับพอเข้ามานี่กว้างมากครับ มีหลายอาคารมากนะครับ นี่ครับกว้างมากครับโอ้โห ที่จอดรถนี่เพียบครับไม่ต้องห่วง นะครับแล้วก็จะมีเนี่ยฮะ นี่ครับอาคารแบบนี้นะครับนี่โกดังใหญ่ๆแบบนี้นะครับประมาณ3โกดังนะครับเนี่ย ด้านนู้นรู้สึกจะเป็นใน ไดโน่วอเตอร์พาร์คนะครับติดกับไดโน่วอเตอร์พาร์คด้วยนะครับ โอ้จากคลิปที่แล้วนี่ ย่างหน้ากากหมูนะครับเสียงตอบรับดีมากครับ แม่โทรมาด่าแม่โทรมาด่าเลยครับ แกบอกโอ้โหตัวก็อ้วนจะเป็นหมูอยู่แล้วไปกินหน้ากากหมูอีก หัดกินพวกนึ่งพวกต้มบ้างเห็นออกทีไรนะก็มีแต่ทอดทั้งนั้นเลย คนดินแดงก็ไม่รู้จะว่าไงล่ะครับ เดี๋ยวคราวหน้าจะทำเมนูนึ่งกับต้มเอาใจแกบ้างนะครับเอาใจคุณแม่นะครับ เพราะคุณแม่ก็ติดตามอยู่เหมือนกัน ลืมไปว่าคุณแม่ติดตามเอาหน้ากากหมูมาย่างครับ กินเสร็จปุ๊บนี่เรียบร้อยเลยครับ ชุดใหญ่ อ่ะ โมเยอะละเดี๋ยวเราไปดูข้างในตัว ประตูน้ำขอนแก่นกันดีกว่าครับเป็นยังไงบ้างเขาขายอะไรบ้างไปครับ เข้ามาด้านในแล้วครับ ด้านหน้าก็มีนี่ครับร้านกาแฟร้านผลไม้ขายนะครับเนี่ย โอ้ย ต้นทางนี้ส่วนใหญ่เป็นร้านเสื้อผ้านะครับเนี่ยโอ้โหเยอะแยะครับ ดูนะฮะมีทั้งของเด็กของผู้ใหญ่วัยรุ่น นี่ รุ่นใหญ่ก็มีครับนี่ นี่ครับที่ดูนะครับเนี่ยส่วนใหญ่นะครับก็ที่เดินเข้ามาทางต้นทางนู้นก็จะเป็นร้านเสื้อผ้านะครับมีทั้งเสื้อผ้าเด็กเสื้อผ้าวัยรุ่นเสื้อผ้าผู้ใหญ่นะครับ เลือกเยอะแยะเนี่ยต่อจากร้านเสื้อผ้าเด็กก็มานี่ครับ เป็นของเล่นละ นะครับ เนี่ย พวกผ้าห่มหมอนก็มีนะครับนี่ ช่วงนี้ถ้าทางพวกผ้าห่มเนี่ยครับผ้าห่มกับพวก ผ้าห่มผ้านวมนี่จะขายดีนะครับว่าอากาศหนาวนะครับเนี่ยนะครับส่วนด้านหลังผมนี่ก็จะเป็นร้านรองเท้านะครับ ส่วนร้านรองเท้านะครับ รองเท้าแตะเก้าอี้คีบนะครับรองเท้าส้นสูงมีหมดครับเนี่ย นะ โอ้ยโซนนี้นี่แม่บ้านมาเนี่ย น่าจะเต้นเป็นกระต่ายครับน่าจะเต้นเป็นกระต่ายครับนี่ ทั้งนั้นเลยนะ ครับ หลากแบบหลายสไตล์ครับของวัยรุ่นก็มีนะครับ แบบนี้ถ้าเป็นแต่ก่อนไม่พลาดครับ ด้านนู้นมีวัยรุ่นยืนเลือกอยู่ครับนี่ แต่คนดินแดงน่าใส่ไม่ได้ครับถ้าเอามาใส่ต้องเอา3ตัวต่อนะครับนี่ แขนเข้าได้ป่าวนะ ดูโซนนี้เป็นแว่นตานะครับเนี่ย ถ้าทางพี่เขาจะขายส่งด้วยนะครับเพราะเยอะมากเลยครับนี่ นะฮะ เป็นแว่นกันแดดแว่นแฟชั่นอะไรเงี้ยนะเนี่ย โอ้โหเรียงกันเป็นตับเลย เมื่อกี้ผมลองขับรถเข้าไปด้านนู้นนะครับเป็นพวกประดับยนต์ก็มีนะฮะ ทำพวกเครื่องเสียงรถยนต์แต่งรถ มีนะครับด้านในนู้น เรียกได้ว่าถ้ามาที่นี่นี่ครบเลยครับพ่อแม่ลูกได้หมดเลยครับ เสื้อในกางเกงในนะครับชุดชั้นในผู้หญิงนะครับผู้ชายมีหมดนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกโซนหนึ่ง แก่นมาตั้งนานนะครับเนี่ยตั้งแต่สมัยเรียนแล้วก็มาอยู่นี่ไม่เคยมาเลยนะครับในผ่านตลอด พอเดินเข้ามาดูถึงรู้ว่าโอ้โหของเยอะมากครับ บางอย่างที่หาไม่เจอข้างนอกข้างในนี่ก็มี นี่ครับพวกเครื่องสำอางนะครับ ของผู้หญิงนะครับ เนี่ย ก็มีนะครับ โอ้สรุปมีครบทุกอย่างเลยครับเนี่ยครบทั้งตัวเลย นี่ครับ ดงกระเป๋าครับเนี่ย นี่แค่ทางเดียวนะครับเนี่ย เหงื่อแตกพักครับ อากาศเย็นๆนี่เหงื่อแตกได้เลยนะ ก็เยอะครับสรุปแล้วก็คือ ด้านในนี่มีครบหมดเลยนะทั้งเสื้อผ้าเด็ก ผู้ใหญ่ผู้หญิงนะครับผ้าซิ่นผ้าถุงมีหมด เครื่องสำอางนะครับกระเป๋ารองเท้าแว่นตานะ ของเล่นเด็ก สรุปมาที่นี่ที่เดียวครบครับ เดินมาถึงรถแล้วครับเดี๋ยวจะเข้าไปดูพวกหม้อพวกเครื่องนะครับเพราะต้องรีบกลับไปจัดที่ร้านต่อ นะครับ วันนี้ก็คงจะปิดคลิปแค่นี้นะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆจะแวะมาช้อปปิ้งก็มาได้นะครับตรงนี้มีครบหมดเลย นะฮะอยู่ข้างๆแมคโครนะครับอยู่ก่อนถ้าเกิดเราเข้ามาจากทางบ้านไผ่นะครับนอกเมืองขอนแก่นเนี่ย จะอยู่ก่อนถึงแมคโครขอนแก่นนะครับ นะว่างๆแวะมาดูครับของเยอะมากเลยครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็คงปิดแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ